ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้าวมีกับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาผมมาพอพี่น้องตรงกับวันที่สิบสี่เมษายนเนาะพี่น้องเนาะ ประเพณีอีหยังล่ะเอากระดูกมาหดพะนะเดี๋ยวที่ถามข้อมูลที่ชัดเจนคำบอกที่สวยงามกว่านี้อยู่หรอก ประเพณีสงกรานต์ ปะ ปะ เขาเอิ่นว่าเอาอีหยังมาเขาเอากระดูกมาหดซื่อๆบ่
เออเออสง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 จะว่าหด
สงสงสงกระดูก
สรงน้ำกระดูก
สงกระดูกคนตาย วันสงกรานต์พี่น้องผมผู้เพิ่นกำลังเป็นพิธีอยู่
บุญร่วมญาติทำบุญร่วมญาติ
ถ้า เอาเอาไม่เอาไม่คุณพ่อ บุญร่วมญาติ
เออ
เป็นบุญร่วมญาติเฮา
ทุกเอ่อทุกทุกปีก็บุญ ประเพณีสงกรานต์บ้านเฮาก็ทำบุญร่วมญาติทุกวันที่สี่เฮ็ดมาจังซี่ทุกปีทุกปี
ครับ ครับ เอากระดูกอ่าคนตาย
เอากระดูก เออบรรพบุรุษพ่อแม่ของเฮาและพ่อแม่พี่น้องล่ะก็เอามามาสง
มาสงนะ ครับผม ครับผม
ถือว่าทำบุญร่วมญาติ
ครับผม
ปกติก็แต่ก่อนก็เฮ็ดของไผของมันซุมื้อเนี่ยมาร่วมกัน
ทุกวันที่สิบสี่บ่ครับคือทุกประเพณีสงกรานต์ต้องเป็น
ทุกทุก ทุกวันที่สี่เมษา
ครับ
สงกรานต์
ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ทุกวันที่สิบสี่เมษายนสงกรานต์ว่าซั่นพี่น้อง กับประเพณีดีๆจังซี่เด็กพวกเด็กน้อยเกิดมาวัยรุ่นบ่ฮู้เด้นี่ผมว่า บ่น่าสิฮู้ บ้าวมีกับฮอกกับฮู้คือกันไปถางเอาอัน กระดูกคุณพ่อบ้าวมีอยู่ป่าคัดเข้าพี่น้องผม ไปถางเอากระดูกอยู่ป่าคัดเข้า ออกมาผู้คนก็มากหน้าหลายตาตามที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะอ่าคุณพ่อร่องเพิ่น นี่แหละครับทางในนี่เป็นกระดูกเบิดเด้พี่น้องนี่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 เพิ่นสงผู้เพิ่นผ้าสง
สงแล้ว
สงแล้ว เออ
ตามไปก็ สงคนต่อไปเลย
ครับ
จะไปหดคนเด้อ
ครับกำลังชี้แจงกันอยู่นะครับเนาะว่าเฮาเสียจังไดไปแบบใดพี่น้องผม
ฮอตก็ว่าเป็นหยังดอกมันหนาวอยู่
ไปจังใดเนาะ
สาระยะแห้งได้จอก็ไหลนั่นก็ได้ ว่าเป็น
นี่เป็นประเพณีไทยที่พี่น้องชุ่มเย็นชุ่มชื่นแต่ว่าทางในนี่บรรจุไปด้วยกระดูกกระเดี่ยวของคนตายพี่น้องผม ของผู้ใด
บ้านดอกไม้เฮียมันโกก็เย็บเอาน้ำนี่ล่ะใช่
อ่าพี่น้อง อยู่อ่าเจ้าคณะตำบลเนาะพี่น้องเนาะเจ้าคณะตำบลเพิ่นผ้า เพิ่นนำที่มา โดยพระครูนะครับผม พระคุณเจ้า เป็นประเพณีที่สวยงามพี่น้องผมบ่ให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เนาะครับเนาะเป็นประเพณีสงกรานต์ที่เฮา ต้องร่วมอนุรักษ์และก็กระทำกันทุกปีพี่น้องผม ถามว่าผู้ลางคนบ่ฮู้ ผู้ลางคนก็บ่ฮู้ บ่ฮู้แปลว่าบ่ผิดคือยังบ้ามีก็ยังบ่ผิดอยู่นะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้อง พ่อ พระคุณเจ้าเพิ่นสงแล้วเรียบร้อยเพิ่นสีเวียนไปนั่งอยู่เก้าอี้ ให้ไทบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเฮาทั้งหลายแหล่ได้ไปสรงน้ำเพิ่นอีกเทื่อนึง
ถ้าถ้าไปสงคู่กันครับจังจังวนกลับมาสงกระดูกแล้วก็จังกลับ
สงปูก่อนวนมาสวนกระดูก อ๋อเอาตามกติกาพี่น้องผมเอาตามกติกาที่เฮาได้ ตกลงกันมาสงปูก่อนแม่นบ่คุณพ่อ สงปูคือเลี้ยงไปจังซี่บ่ครับบาดกระวนมาสงกระดูกคือจบพิธี โอ้เอาจังซี่พี่น้อง
ไปไหน
คันสิพาหาเบิ่งผู้สาวก็คือสิบ่ได้บ่พี่น้องผมครับผมสวัสดีครับ จำหน้าตาบ่ได้ดอกพี่น้องผมใส่มงใส่เมียกันใส่เฮา ครับสงสงสงปูสงพระก่อนเนาะครับเนาะบาดจังมาสงกระดูกเอาดีครับผมดีครับไอ้นุ่มรูปร่อน้องเอิร์ธของเฮาพี่น้องผม
ครับผม
นะ
สงปูเลย
ลุย
เอาบ่ได้ใส่หน้ากากด้วยนี่
ครับ มันก็เป็นประเภทนี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็อยากแออัดจังน้อยเฮากับป้องกันเอาสวัสดีจ้าน้องบีใช่น้องบีไหม ใช่แน่นอนเนาะครับเนาะ ครับผม ผู้สาวผู้สาวงามๆนี่บ่อึดดิพี่น้องทางงามนั่นแต่ถ้าว่าเฮาบ่เห็นหน้าเห็นตากันเต็มๆก็เลยบ่ฮู้ว่าเออแบบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาอยู่ มามาเนี่ยเราก็ตลอด เออแต่ว่าเย็นมาก
ผู้คนผู้คนเริ่มอุ่นหนาฟ้าข้างพี่น้องผมเริ่มอุ่นหนาฟ้าข้างกัน มาเฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่มาส่งน้ำพ่อน้ำแม่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องลูกหลานแล้วแต่ผู้ใดอายุไขซ้ำใดพี่น้องผมแต่ว่ากระดูกคืออยู่ในนี่ ในในอีหยังบุในขวดโหลแก้วอันในอัฐิอีหยังก็ว่าไปพี่น้องผม ครับผมครับผม เดี๋ยวว่ามีให้เบิ่งชัดๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกันชัดๆเบิ่งกันชัดๆ
หมูจ้าจ้าจ้าอยู่เหสงปูน่ะ สงแล้วก็ต่อเลย ขันว่าท่าน ต่อไปเลย มาพี่กันสงก็สงแล้ว มาพี่มาพี่
จะมาทางพี่โอ้จะมาได้สองปูบ่
เอาเดี๋ยวผมผมสิเพิ่นว่าไงเพิ่นสงพายแล้วผมสิว่าเขามา
เก่งนะ
เอาเอาเอาไปสงพายแล้วบัดนี้ ไปพี่น้องผม คือมันสิห้ามควรควมเนี่ยนะฟ้าขังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหยัง ก็เฮ็ดบุญผู้ใดก็อยากสงผู้ใดก็อยากหดผู้ใดก็อยากเฮ็ดมันเป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้องผมแต่ตัวบ้ามีนี่อ้วนอัวอยู่กลางวงเลยพี่น้อง บ้ามีนี่อ้วนอัวอยู่กลางวงเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ชวนเข็มชวนเข็ม ชวนเข็มนี่แก
อ่ะประเพณีนี่ล่ะพี่น้องก็ให้เป็นโควิดเฮาก็บ่ได้ย่านได้กลัวกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม
หกหกตัวเต็มเต็มเลย
อืม ต้นเงินต้นทองพี่น้องผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวยสวยสวย ขอจะขวดนะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่กันเขาเขียนเรียนขอเขาเบิดผู้แนวอยู่ คือว่าได้มา
ครับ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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพี่น้องผม บ่สิเป็นกระดูกไผอัฐิของผู้ใดพี่น้องผมได้รับความชุ่มเย็นจากพี่จากน้องเฮาเบิดทุกท่านเพราะว่าเฮาบ่เลือกที่รักมักที่สั่งเฮาสิหดไปให้เบิดเลยพี่น้องผมสาดออกไปสาดออกไปพี่น้องผม
ว่าครับ
อ่าผู้กองยิ้มหวานๆพี่น้องเนาะโอ้จ้าบ้ามีกับบ่จักว่าผู้ใดเป็นผู้ใดเด้เดี๋ยวนี้มีแต่ผู้ใส่แมสอันนี้ก็จักผู้ใดไทบ้านใดบุนี่พี่น้อง
บ้านไหนบ่
บ้านใดบุ บ้าวต้นกาเนาะพี่น้องเนาะ มีดานุชกะมาพี่น้องผมส่วนนี้จักเป็นผู้ใดพี่น้องผม อันนี้ต้นกันบ่ครับผม ที่ชาวบ้านได้ใส่กันมาคู่คนแม่นบ่ครับ อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้ยแน่นหนาดิพี่น้องดึงบ่ค่อยออกเด้พี่น้องผมนี่ ดึงเบิ่งดูบ้าวลิ้นดึงโอ้โอ้โอ้
ว่าก็จะไปดึงแห้งเลยแม่ดึงแห้ง
ยครับผมบายค่อยๆหนึ่งก็มาสักติดมือทีเดียวนี่ บายค่อยๆหนึ่งพี่น้องผม ครับพี่น้องผม
ลูกหลานอัน คนที่ดีปีนี่มันสมมติเกิดบ่
ครับคือ คือเป็นอย่างบ้างมีจังให้เบิ่งบรรยากาศที่ดีๆสุดยอดแบบนี้พี่น้องผมกับมันสุดยอดมันปีละเทียพี่น้องผมว่าที่เป็นอยู่โควิดโคใดเฮาโอ้ยเสีย
เดินไปหามาแล้ว
ครับผมครับผม เสือนี่ก็จองไว้ตั้งแต่ปีกายนี่ยังบ่ทันได้ให้เลยพี่น้องผมน้องอภิวัตของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พี่บุญธรรมใส่เสือคู่มาพี่น้องผมฮะ เสีย มันพอได้อยู่หรอกครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวยังไปว่ากันนาทีนาทีเป็นไส้เอ็นเนาะครับเนาะรัดรูปแบบ เห็นหัวนมสีชมพูเนาะครับเนาะรัดรูปไปเลยบ้าบุญธรรม โอ้อันนี้เป็นอีหยังบูครับในนี่คือเฮาก็คืออีหยังนี่ว่าบุญธรรมในในกระปุกเฮานี่
อัฐิกระดูก
อัฐิเป็นกระดูกพอกระดูกพอใหญ่แม่ใหญ่เนาะครับเนาะ อืมกระดูกอ๋อ
สรงน้ำกระดูก
อ๋อเป็นกระดูกที่แรกว่ามีแล้วว่ามันเพิ่นเอาขี้อ่าเป็นโดนฟืนโดนใดมาซื่อๆว่าแม่น จักแล้วไปก็อาจจะว่าเป็นขี้เถ้าจังซี่นะ เป็นท่านเป็นขี้เถ้าว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ บรรยากาศเริ่มไปเริ่มผ่อนคลายพี่น้องผม ตามสะดวกเลยครับพี่น้องผมครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการทุกการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากช่องจากช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมเดี๋ยวให้เบิ่งสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องผม เอาพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดคำว่าคำจาเยอะท่าทางที่บุสุภาพเดี๋ยวออกไปบ้ามีขอโทษขออภัยในพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปซ้ำนี้สวัสดีครับ โอ้ครับขอโทษหลายๆครับผมโอ้ยอ่อนอัว อ่อนอัวดีพี่น้องผมมื้อนี้บ้าวมี ตบตัวโดยผู้สาวผู้งามๆพี่น้องผม เบิ่งตาแมดบ้ามีก็ว่าต้องผู้ดี